สบายดีสบายดีสิพาทุกคนมาลินเคขอนนำขั้นสามมาลินเขินขนำคั้นสามไปเบิ่งงหน้าขอป๋าเอป๋าเอนี่มันยังบ้านยังเอ๋เอป๋าเอ๋ป๋าเอ๋เอ๋เต้หน่นึ่งนึ่งเออป๋าหลายเนาะสุงเนาะอ๋อขึ้นฟ้าเลยเพื่อนเดี๋ยวเสียเอากล้องหลังให้เบิ่องหน้าทำผชมเดี๋ยวเอากล้องหลังให้เบิ่งงามงาม I don't take shit, I got no love for the fakeness If you wanna play tough and wanna hate this, I'll go show up I don't ever slow up, no I don't take I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who gotten it. Being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks. This and that, spitting slow, spitting fast. I can roast, I can gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past. And the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious because you are. อ่าอ a ก็ไม่เยี่ยมจามกองเคลื่อนแท้ยู่ทั้งหลังตัวนี่ไหนทั้งหลังตึกนี่เนมันยังสโลเข้าไปอีกเระมันเศร้าแมทพอนะเดีียว์า้าแก้ยี่บ้านนะเออไม่แต่วังวังเดียวอันแล้วไม่ดำนะ แม่แล้วพอเฮืร์นจักมันอยู่นี่เลียวเดี๋ยวมันฟลิตไฟนะ่ะน้ำคานใส่ใส่ใส่แล้วนี่ก่ะโอเคเลย วางสงวนปากโอุโมงก็มีแตอันเดียวเอาท่านผู้ชมนักสำรวจนักวิจัยเขาก็มาามดเลยเนี่ยมีเวิสาการมดวิสาการแล้วกันพากันว่าเบิ้งนี่วะเนี่ย <c oughs> ปูปลาหน้าน,านำ่ำวางสงวนครับอันนี้แหละพอมันขึ้นนีวาได้เลยมันก็มาออกกันอยู่นี่ละ เดี๋ยวซูมมีเบืเ้องในป่าใหญ่ตัวนี้ใช่ละมันจะไปกินปลาน้อยฮะเ่าบอนะนี่ๆเห็นบ่ปนะ่าต <c oughs> ัวนี้นี่นนนนโอ้เบ้งขนาดละกันหญ่โอ้เฮย้ยโมเทียบสิบเป็นแมทพ่นควบเาวน่าแตเฮาซูมมันอยู่นี่นี่ประมาณกับแมทพูนอะโต้มันอะมากินปลานไว้งงไพน เออที่ไม่โตเดียวใหญ่กันมูลน่ะนไหนท่านผู้ชมมันลอยอยู่างไนไหนเห็นบ่ฮะโงามงามเห็นบ่อันนี้จักจักผลิตไฟอัญยู่องหั่นเป็นม่องที่เขาตันน้ำซื่อๆได้บ่ได้มีผลิตไฟตันน้ำแล้วเขาเห็นอุโมงค์น้ำนี่รอดเขามืนี่อุโมงค์น้ำรอดมานี่นี่อุโมงค์น้ำรอดมื่อนี่ นี่อุโมง์น้ำนี่เบื้งเรียงอุโมง์น้ำขอมาพี่อุโมง์น้ำรอดภายเลยลงไปทอน้ำเขาอยู่นี่มีจักแต่สามหน่วยดินน่มีจักแต่สามหน่วยดูด้วยเนี่ยมาแล้วเด้อ มาแล้วมาแล้วมาแล้วหก,ววกเพชรก็ามาปาสามปิงสามปิงอ,อืมมันสคุณป่าลาดกับคุณเนสัมแขนเบ่งคุณเนุนป่าไนน์น,นี เอ้ามามามากินข้าวกินข้าวโอู้หูงแม่โดนแล้วได้ในบ่อได้เจอสภาพแล้วเนี่ยสวยถุงแม่โดนแล้วบ่อได้เจอแล้วนี่นะเอานั่ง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 บ่าวหัวปรลาดนะนี่หัวป่าป่อยก่อนบอกเอาไข่มาผบมกินนะอ่าวิ่งบนไข่นี่

เจ้าหนูป้ามาเนี่ยไอ้หลังหัวเราม่ซึมรน้ำมันล่อยแเ่ๆเนี่ยจ้ำเลยเออเนี่ยวันน้ครับชิ้นครับขมชิ้ปลาขมชิ้นน่ะทั้งขมทั้งแซ่บ ใช้ลายใหม่เนยอืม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 นี่อืมนืมอืมอืมอืมนืมอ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 ืมงืมไืมอ้มอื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 มอนมอืเนีมยืมอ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 ืมดื ทางโมเียงนะ่ะปีนาดลายปีเขากาจ็จะปูไปตรงขึ้นมาเนี่ยปีละน้อยปีละน้อยบา <c oughs> นเนี่ย <c oughs> จังเมือนว่ะครับบางคนนี่เขาข้างเสียขาทางล้นหลายอ่ะทางล้นห้องเรเขาเขาเามาทำไปตรงนี้หัวปุดเนี่ยนั่งกับุุซีกัอนเนี่ยางจอทางด่วมันยกพื้นมีจากลานาอสองร้อยเนี่เขาก็ร้านออก ป่าตัวด่งามงามพื่เด็กก็ต่อยใช้แต่ปลานั่นแล้วงามจากที่เราไปที่องมาดูนีดูนี่มาเรถบ้เหมือนลรถให้คนใบ่ขนาดมาหาโคหาโคยมาทำบุษง ป่าประจาดใ,ใส่ขี้อยู่ใส่อะไสิกินอยู่ใส่ข้ามบัองักักุ้นจมล่อมอยู่เาเห็นด้วยด้วยมันมันลงม,ม,มาพี่น้่งลงมาข,ขายนะันบ้ยตัวนป่นนี้มันยิงตัวใหญ่นะสอกเหน็นนะยิงดุนออกพากันซอก ไม่เงี้ยเล็บคือแบบหนูันรุ่นปเปนาะที่นั่งติดน้ำครับตอนนี้นนตัวนี้เขาไปจอยเงีอะอ,อป้าประเภทอื่นยิ่งชืง่อเราบมื่อี้ไปไกลไม่ยังยูดปลาคมอ,มอนีอปลาคมนะนี่หอ,อูขนานปาฟัวใหไปน่ะ ทำนี่เ,เลยคิดนี่ยหะไนนม่นี่นั้นแหละตั้งใจกินกันสิ้นทันมูลนะไปฝักก็รอก็ะช่นะเยอะฝุ่นน้นะ